ก๊อฟอยากเล่น เกมโอเอ็กซ์ 3 ชั้น
ปล่อยชูผ้าคนเริ่มก่อนนะ
ใครชนะใช่ไหม
ถูก เออให้น้องแอลเริ่มฮะ
เอา เนี่ย
กูลงใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ยเขาเล่นแบบนี้ว่ะ
ถูก
แน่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 ไง
อ่า เออ
ที่จะใช้แผนนี้ อืม จะมีแต่แบบนี้แหละ
นี่กินแล้ว
เอ้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว spy เหรอ
มีแย่ง
เอาจากไหน
มีแย่งกันแล้วหนึ่ง
ส่ง spy โอ้ยคิดหนักเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้ โอ้ไม่เหลือใครเลย
เลิกมาเลิกมา
อืม
ชั่วโมงหนึ่งมั้ง
ขอ3 ชั่วโมง อืม
จะยาวไปนะลูก
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเค หัวของใหญ่องค์เลยล่ะ อืม
นี่ไง
เรียบร้อย
นี่พอขนาดหน้า
ทีมนี้น้องต้าชนะครับ